โรงเรียนบ้านตาบา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวรดีนรมิตสุทน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาบา และนางสาวฟาติมามาดอรี รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาบา พร้อมใจใส่เสื้อเหลืองในวันที่ 26 มิถุนายน 2567 ร่วมรณรงค์จัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก เพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมพลังไทย สร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชา วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี มติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติกำหนดให้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศสมาชิก มีความมุ่งมั่นที่จะรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับประชาคมโลกอย่างจริงจังและต่อเนื่อง กิจกรรมประกอบด้วย กิจกรรมอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 25 มิถุนายน ประจำปี 2567 โดยมีนางสาวรดีนรมิตสุโทน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาบา เป็นประธาน อ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ หลังจากนั้นยังได้ร่วมกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์วันต่อต้านยาเสพติดโลก ด้วยการเดินรณรงค์เพื่อให้นักเรียนและประชาชนในเขตพื้นที่ ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด และแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันต่อต้านยาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2567 โดยเปิดกิจกรรมและตั้งขบวนบริเวณหน้าโรงเรียน และเดินขบวนรณรงค์ไปตามเส้นทางเทศบาลเมืองตากใบ อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส
ให้รีบบอกปฏิเสธคลั่งเรียนยังดีกว่าคลั่งยาเพอเขาเส้นโอเวอร์โดสขึ้นมาชีพจรในระดับสนิท แบบว่าเตรียมตัวสู้คิดชูนิ้วขึ้นปฏิญาณตนพวกเราจะไม่ตกในวังวนไม่ยอมเป็นทาสไอ้พวกยาเสพติด
สเกลยุคเนี้ยเขาแอนตี้รัก เสร็จแล้วไม่เทบอกเลยไม่ตัด ใครเฟี้ยวแบบชวนป้ายยาบอกให้ลองดูสักตาต้องกล้าพูดเลยว่าไม่ ว่าไม่ ว่าไม่ ลูกเสือรุ่นใหม่มีอัพไม่พี พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ เสียชีวิตได้อย่าเสียสัตว์แต่ก้อนเสียงดังอะ ฟังชัดว่าเราจะไม่เล่นยา ไม่เล่นยา ไม่เล่นยา
พร้อมกันนี้ยังได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ร่วมแสดงออกและให้ความรู้เกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติดเพื่อสร้างการรับรู้และรับทราบถึงปัญหาและพิษภัยของสารเสพติดรวมถึงพัฒนาคุณภาพชีวิตทักษะทางความคิดสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านร่างกายจิตใจให้กับนักเรียนไม่ตกเป็นทาสของอบายมุขด้วยวิธีแห่งหลักธรรมและสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลและร่วมแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม
พวกสารเคมีไม่ดีนะครับ
ขอขอบคุณสถานีตำรวจภูธรตากใบที่มาช่วยดูแลความปลอดภัยบนท้องถนนในการเดินขบวนต่อต้านยาเสพติดในครั้งนี้ขอขอบคุณค่ะ